ครับ หาช็อตกัดนะครับ เย็นๆนะครับตอนนี้เป็นเวลาสักประมาณ บ่ายสามกว่าๆแล้วนะครับ มาหาช็อตกัดนะครับ อือหือกัดแล้วครับ กัดแล้วครับ วิ่งครับ วิ่งครับ ขายแล้วครับ จะเป็นปลาตัวเล็กนะครับเดี๋ยวเราจะย้ายเลยนะครับ จะเป็นเสียเวลาโอเคครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ
เปล่านะครับ
ของตะปังนะครับ กอปืนนี้ต้อง skipping เข้าไปนะครับ เผื่อมีตัวนะครับ skipping เข้าไปแล้วก็เราออกมาช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ให้เหมือนกับว่าเหยื่อค่อยๆลงจากกอปืนนะครับแล้วค่อยออกมาม้วนข้างนอกนะครับ นี่แบบนี้ครับ ถ้ามีก็แน่นอนนะครับเรียกความสนใจกับปลาได้ดีนะครับ นะคนไหนที่หัดตกใหม่ๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนนะครับ skipping นะครับเหยื่อตีอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้อง skipping ก็ได้นะครับ เรามีเทคนิคตีหลายอย่างนะครับ ก็ฝึกๆกันไปนะครับ skipping ก็จะใช้แต่พวกซุ้มนะครับผมจะใช้แค่นั้นนะครับแต่ข้างนอกนี้ก็คือผมก็ไม่ skip นะครับผมก็ตีปกตินะครับ ผมขี้เกียจนะครับ skipping แล้วมันเมื่อยครับตรงนี้มันก็ skip ได้นะครับแค่นี้มันก็ skip ได้แต่ผมไม่รู้จะ skip ไปทำไมนะครับ ก็ตีพุ่งเข้าไปก็ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ปลาเล็กก็กัดนะครับ ถ้ามันมีนะครับ ค่อยๆหากันไปครับเทคนิค ไม่มีใครถูกผิดนะครับ ตกปลานี่ ขอแค่ได้ปลาอย่างเดียวก็คือการตกปลานะครับ เหยื่ออะไรก็ได้นะครับ แต่ไม่ใช่ไฟช็อตนะครับ ตกปลาไม่มีถูกผิดนะครับ ประยุกต์ปรับเปลี่ยนกันใช้เอาครับ เทคนิคก็ จะสร้างขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราตกก็เป็นแบบใครแบบมันนะครับไม่ซ้ำกันหรอกครับ การส่งของผมคือส่งให้กินนะครับให้กินนะครับ ไม่ใช่งับแล้ววัดนะครับของผมคือส่งให้กินครับหลายคนถามว่าทำไมชะโดตกแล้วต้องส่งนะครับ ก็อย่างที่ผมพูดนะครับปลาแค่แค่กัดนะครับกับปลากินนะครับผมเลือกเอาปลากินนะครับไม่เอาปลากัดนะครับ เปอร์เซ็นต์มันต่างกันนะครับ ลองปรับเปลี่ยนกันดูครับของใครของมันครับ ผมตกแบบนี้ครับ เรือเยอะนะครับที่นี่เขายังใช้เรือกันอยู่นะครับ ปลาชะโดครับ มีครับ เมื่อกี้ได้ยินอยู่ <laughs> น้าเขาบอกว่ามีชะโดนะครับ ตัวใหญ่นะครับบอกให้ผม หลอกให้ดีนะครับ มีตัวนะครับ ติดมะพร้าวก่อนนะครับ โอ้เสียดายนะครับ มันมีตะกัดแบบนี้นะครับ ไม่กินเบ็ดนะครับปลาที่นี่ สงสัยกินเจอยู่นะครับ ผมเจอบ่อยนะครับ กระสูบไอช่อนอะไรเงี้ย เย็นนี้เจอเป็นสิบยี่สิบทีนะครับ ไม่โดนนะครับ ไม่โดนครับไม่โดน โอ้โหมาจากไหนไม่รู้นะครับ อืมเรียบร้อยครับ โดนนะครับ วิ่งครับ วัดเลยครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหขาดนะครับ ขาดเลยนะครับ โอ้โหไม่เล็กนะครับ โอ้โหนี่ครับ ขาดตรงรอยต่อนะครับช็อคมันเก่าด้วยครับผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับ โอ้โห ยังตึงนะครับเมื่อกี้ โอเคครับเดี๋ยวผมจะผูกแล้วก็ เราหาที่อื่นดูครับน่าจะมีอีกนะครับ ใส่ยาก ชะโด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  โอเคครับ จะได้นะครับ โดนไปก็น้ำหนึ่งเหมือนกันครับ โอเคครับผมยกขึ้นเรือครับ อันนี้โลกว่านะครับ ไปโลกว่านะครับ โอเคครับ เก็บอุปกรณ์นะครับ กลับบ้านได้นะครับ มืดนะครับ แล้วค่อยมา ชมกันใหม่นะครับ ลาไปเพียงเท่านี้ครับผม ลาจริงๆนะครับผม
Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come, come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me.